ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพจนาคาพระเครื่องเมืองสยามสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเจริญพรปี 64 หลวงพ่อยอดวัดตะคร้ออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอ่ะอันนี้เป็นของคุณลูกค้าของพี่ผู้ทรงนะครับพี่ผู้ทรงนะถ้าเกิดดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับอันนี้เป็นรายการปีกเครื่องบินนะครับคุยพื้นหลังลงยาเหลืองนะโหจะได้ไปก็คุ้มมากนะครับ รายการที่ 6.14 นะครับผมสวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆนะครับแล้ววันนี้พี่ผู้ทรงได้รายการพิเศษไปด้วยนะ ทองเทวาลงยาลาวานะเดี๋ยวมาดูกันนะครับทองเทวาลงยาลาวานะ เดี๋ยวมาดูนะเป็นแบบไหนนะครับทองเทวาลงยาลาวา อ่ะอันนี้นะครับผมอันนี้นะ อันนี้นะครับผมอันนี้เป็น ดีบุกตะกั่วนะครับเป็นดีบุกตะกั่วนะครับเป็นเนื้อดีบุกผสมตะกั่วนะอันนี้เป็นหน้ากากสีทองนะผมหน้ากากหรือว่าหน้ากากชุบทองก็ได้นะครับผม หน้ากากสีทองหรือหน้ากากชุบทองโค้ด100นะครับผม สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับผม โอ้ยขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาดูผมนะขอบคุณมากนะครับผมอันนี้ผมเป็นรีวิวให้เป็นของพี่พุทธทรงแล้วกันเนาะวันนี้เวลาน้อยนะครับผม อ่ะโอ้โหนี่ไงพระเอกเราอยู่นี่ไงครับ พระเอกเราอยู่ตรงนี้ไงพระเอกเราอยู่ตรงนี้ไงครับผมนี่ไงครับผม นี่ไงครับผม ทองเทวาลงยาลาวาครับเห็นไหมครับ อ่ะเป็นคลื่นๆเหมือนลาวานะพี่นะ โอ้โห อยู่ตรงนี้นี่เองทองเทวาลงยาลาวา สร้างแค่10เหรียญนะครับผม สร้างทั้งหมด 3,000 ลุ้นหรือ 3,000 เหรียญนะรายการนี้สร้างแค่10เหรียญเท่านั้นนะ10ใน 3,000 นะและสีละ1เหรียญด้วยนะครับสีละ1เหรียญด้วยนะครับผม หน้ากากเงินด้วยนะครับสีละ1เหรียญนะครับผมดูครับเห็นไหมครับ ลงยาลาวานะครับสีละ1เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม สีละ1เหรียญเท่านั้นนะหายากกว่าเนื้อเงินนะครับหายากกว่าเนื้อเงินนะครับผม โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆยังมีรายการที่สวยยังมีรายการอื่นให้ลุ้นอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ผมขอนำเสนอเพียง3รายการนี้เท่านั้นนะเพราะว่าเวลาผมมีน้อยนะครับยังไงผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทำยังไงก็ได้ครับให้ผมมีคนสนใจผมเยอะๆเนาะผมขอความเมตตาหน่อยครับผมอ่ะให้ดูอีกรายการหนึ่งอันนี้เป็นทองชนวนนะครับ ทองชนวนนะครับผมวันนี้เป็นทองชนวนนะ สวยไหมครับทองชนวนโอ้โหทองชนวนอันนี้พี่ผู้ทรงนะแกสายหลวงพ่อยอดนะศิษย์หลวงพ่อยอดเลยแกปิดไปเยอะมากเลยนะแกปิดไปเยอะมากเลยนะครับผม คุ้มมากๆเลยคุ้มมากๆเลยอ่ะอีกรายการหนึ่งแล้วกัน อ่ะไหนๆก็เปิดให้หมดแล้วกันครับอันนี้เป็นปีกเครื่องบินนะครับผม ปีกเครื่องบินลงยาจีวรนะครับผมปีกเครื่องบินลงยาจีวรนะครับผมอ่ะ อีกรายการหนึ่งนะครับผม อ่ะเป็นปีกเครื่องบินเหมือนกันนะครับผมปีกเครื่องบินนะครับแต่เป็นหน้ากากลุงสีทองแดงนะครับผมปีกเครื่องบินหน้ากากลุงสีทองแดงนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมากครับอ่ะ ไปอีกรายการหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ 6.15 นะครับผม ปีกเครื่องบิน ลงยาจีวรฐาน ลงยาสีเซรามิกนะครับผมอันนี้เซรามิกนะครับสีเซรามิกนะครับสวยงามมากครับ สวยไหมครับโอ้โหสวยมาก เหลืออีก2รุ่นสุดท้ายของพี่ผู้ทรงเด้อ2รุ่นสุดท้ายพี่ผู้ทรงไหนๆก็เปิดแล้วเนาะ โชว์ให้หมดแล้วกันนะครับโชว์ให้หมดแล้วกันนะครับผม โอ้โห เป็นไงครับวันนี้แกโอ้โหดูครับ รายการที่ 6.36 นะ โอ้โหชนวน ทองเรียกว่า ทองชนวนนะครับทองชนวนลงยานะครับผมสวยจริงๆครับ เลขโค้ดนะเลขโค้ด2หลักด้วยนะครับผม เลขโค้ด226นะเลขโค้ด2หลัก สวยไหมครับทองชนวนนะครับคุยพื้นหลังลงยาส้มนะครับผม ทองชนวนนะครับคุยพื้นหลังลงยาส้มนะครับ โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆวันนี้พี่ผู้ทรงแกคุ้มมากนะ แล้ววันที่15ผมเปิดราคาเบาๆด้วยนะผมไม่ได้เปิดแรงนะเพราะว่ามัน เป็นช่วงยังไงล่ะครับช่วงกลางเดือนนะก็เข้าใจเศรษฐกิจนะครับ มันเป็นจังหวะเป็นรอบนะเป็นแค่ราคาเริ่มต้นที่เหลือก็เป็น คนมาใส่ราคาปิดประมูลเท่านั้นเองโอ้โหเป็นไงครับ ทองแดงรมดำหน้ากากสีทองนะหน้ากากสีทองนะครับเรียกง่ายๆหน้ากากชุบทองนะครับ ชุบหนามากนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับผม ยังไงผมขออนุญาต จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกดสติ๊กเกอร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมยังมีอีกหลายรายการนะยังมีอีกหลายรายการนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ